10 วิธีง่ายๆเลิกบุหรี่ ข้อ 1 ขอคำปรึกษา คนรู้จักที่เคยเลิกบุหรี่ได้ โทรขอคำปรึกษาเขาเลย หรือจะโทรขอคำแนะนำเลิกบุหรี่ที่ควิดไลน์หมายเลข 1600 ก็แจ๋ว
คอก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  แคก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  นั่นเสียงแปลกๆอยู่ในบ้านเรา
คอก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  แคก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  เสียงนั้นเล็กๆแต่ก็แหไม่เบา
คอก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 
แคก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  คอกคอกคอกแคกแคกแคกไอกระดอกกระแดก หนูคอแห้งหนูคอแห้งเพราะโดนรมควัน พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูหายใจไม่ทัน ถ้ารักหนูโปรดช่วยกันทำให้บ้านปลอดบุหรี่
หนูไม่อยาก
หนูไม่อยากหนูไม่อยากไอคอกแคก
เพราะบุหรี่เพราะบุหรี่ดมทุกทีก็ไอคอกไอแคก
บุหรี่ร้ายอันตรายหนูอาจทนไม่ได้
ตายแง่แง่ไอคอกไอแคกตายแง่แง่ไอคอกไอแคก
คอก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  แคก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  นั่นเสียงแปลกๆอยู่ในบ้านเรา
คอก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  แคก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  เสียงนั้นเล็กๆแต่ก็แหไม่เบา
คอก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 
แคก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  คอกคอกคอกแคกแคกแคกไอกระดอกกระแดก หนูคอแห้งหนูคอแห้งเพราะโดนรมควัน พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูหายใจไม่ทัน ถ้ารักหนูโปรดช่วยกันทำให้บ้านปลอดบุหรี่
หนูไม่อยาก
หนูไม่อยากหนูไม่อยากไอคอกแคก
เพราะบุหรี่เพราะบุหรี่ดมทุกทีก็ไอคอกไอแคก
บุหรี่ร้ายอันตรายหนูอาจทนไม่ได้
ตายแง่แง่ไอคอกไอแคกตายแง่แง่ไอคอกไอแคก ไอคอกไอแคก ถ้ารักหนูโปรดช่วยกันทำให้บ้านปลอดบุหรี่ ไม่ต้องไอคอกแคก